ถุงละ35
35 3ถุง100ก็ได้จ้ะบางครั้งอันพวกหัวนี้เด็ด เด็ดมันอะไรแล้ว3ถุง100ได้แล้วแต่มาค่ะแถมพริกเกลือล่างแบบพร้อมกินเลยค่ะ
สองถุงเลยครับ
นะเลือกเลยบ่มักถุงใด
170เนาะ
จ้ะ กินได้เลยขอบคุณค่ะ มาจ้ามาจ้าแดดไล่แล้วพี่น้องขอบคุณนะคะลูกค้าข้ามทางมาซื้อพี่น้องเจ้าของน้องมีนี่ผมปุ่น มาเด้อมาเด้อมากินหมากกระทันจ้าทุกคน แซ่บๆนะคะ ยังมีขายเหมือนเดิมทุกวันนะทุกคนนะมีขายเสมอคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่ากับบ่100 โลคือเก่า50 60 โลตามที่ตัวเองเก็บได้นะคะทุกคนสารแม่โบต้าร่มหลากสีนะร่มหลากสีมองนี่เส้นทางนาดูนาเชือกบอระบือนะคะทุกคนประมาณนี้ลูกค้าก็จะข้ามทางมาจากฝั่งนั้นมาแวะชิมแวะหาอุดหนุนแม่ค้าริมทางเด้อพี่น้องเด้อปลูกได้ขายเองพุทราสวนแม่โบต้านะคะมีทั้งต้นพันธุ์แล้วก็เบี้ยต้นพันธุ์เบี้ยสูตรผสมสูตรดูแลรักษาให้ได้ผลผลิตขายปลูกได้ขายเองแล้วก็ได้ผลผลิตตลอดฤดูกาลนะพี่น้องสนใจพุทราหรือว่าต้นพันธุ์อยากกินชิมลูกก็มาทั้งสุกคาต้นนะคะลูกเล็กลูกใหญ่มีหมดเลยวันนี้มีแต่สามรสจ้าต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมากทุกวันนะคะจนกว่าจะหมดฤดูกาลได้อพี่น้องเด้อมาแวะชิมกันเยอะๆนะ